สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีเมนูเจมาฝากกันอีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นผัดหมี่ซั่วเจค่ะ รับรองว่าได้สารอาหารครบแน่นอนค่ะหมี่ซั่วที่ป้าเลือกใช้นะคะ เป็นหมี่ซั่วใบเตยค่ะ แล้วเราก็ใส่ผักรวมค่ะ ตามด้วยเต้าหู้ทอดกรอบนอกนุ่มในเค็มนิดๆ เราไปลงมือทำกันค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีนี่เลยค่ะหมี่ซั่ว วันนี้ป้าใช้เป็นหมี่ซั่วใบเตย ผักต่างๆค่ะ ก็จะมีเห็ดหอม คะน้า แครอท แล้วก็ ถั่วงอกค่ะ ปรุงรสง่ายๆนะคะ ด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ และเพิ่มโปรตีนด้วยเต้าหู้อีกสัก1แผ่นค่ะ ส่วนเครื่องปรุงต่างๆนั้นเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเรามาปรุงเพิ่มได้นะคะ เราไปลงมือทำกันค่ะ เริ่มจากนี่ค่ะ ต้มเส้นของเราก่อนเลยค่ะ ตั้งน้ำพอเดือดนะคะ ก็ใส่เส้นลงไปค่ะ ใช้เวลาต้มตรงนี้นะคะ ประมาณ2นาที หรือว่าจนกว่าจะสุกนะคะ วันนี้ป้าต้มเยอะเลยค่ะ2นาทีแล้วชิมเส้นดูนะคะ จะแข็งไปนิดนึง ป้าใช้เวลาสัก3นาทีแล้วกันนะคะ นี่ค่ะ 3นาทีแล้วใช้ได้แล้วล่ะค่ะ เราก็จะนำไปน็อกน้ำเย็นค่ะ แล้วก็เอาขึ้นพักไว้ค่ะ ให้สะเด็ดน้ำ คลุกด้วยน้ำมันรำข้าวไว้สัก1ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็มาทอดเต้าหู้กันค่ะ เหลืองขนาดไหนก็ตามชอบนะคะ ชอบกรอบๆก็ทอดนานๆ ของป้าเนี่ยจะชอบกรอบนอกนะคะ นุ่มในค่ะ เต้าหู้นะคะ จะใช้เป็นแผ่นสีเหลืองหรือว่าแผ่นสีขาวแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกันค่ะ มีโปรตีนสูงเช่นกัน แทนเนื้อสัตว์ได้เลยค่ะ พอใช้ได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำมันออกให้หมดเลยนะคะ เอาน้ำมันออกหมดแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็จะมาเคลือบด้วย ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ เต้าหู้ของเราก็จะมีรสชาติเค็มๆหอมๆนะคะ อร่อยเลยล่ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็นำขึ้นพักไว้ค่ะ เราก็มาผัดกันนะคะ ใส่น้ำมันรำข้าวลงไปเนี่ยประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยเห็ดหอมสดลงไปค่ะ แครอทค่ะ ใส่ผักต่างๆลงไปได้เลยค่ะ ถั่วงอก ผักคะน้า เราปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายลงไปแล้วนะคะ ก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมค่ะ ผัดไปพอสุกนะคะ ตอนใส่น้ำตาลลืมกดกล้อง <laughs> ผัดไปให้ผักของเราสุกเลยนะคะ ตอนนี้จะใส่พริกไทยป่นลงไปก็ได้นะคะ ถ้าใครทาน ถ้าใครไม่ทาน เพราะว่ามีกลิ่นฉุนก็ไม่ต้องใส่นะคะ วันนี้ป้าก็จะไม่ใส่ค่ะ อยู่ที่คนทานเนาะ พอผักของเราใช้ได้แล้ว ใส่เส้นลงไปคลุกเคล้าค่ะ ให้ชุ่มน้ำให้ทั่วๆนะคะ เพราะว่าเขาจะมีน้ำผักออกมานะคะ ชิมรสได้เลยนะคะ ป้าจะผัดรสชาติที่อ่อนๆไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปรุงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ช่วงที่เราทานเนาะ เราก็มาจัดเสิร์ฟกันนะคะ เต้าหู้ก็ตามชอบได้เลย เราก็มาปรุงเพิ่มด้วยมะนาว ถั่วลิสงบุบค่ะ ตามชอบเลย น้ำตาลทราย พริกป่นค่ะ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ หมี่ซั่วเจของป้าก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ เป็นหมี่ซั่วใบเตยค่ะ หอมอร่อยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ นี่ค่ะ โรยหน้าด้วยเต้าหู้ทอดกรอบๆเค็มนิดๆ มันเข้ากันจริงๆค่ะ ปรุงรสกันได้ตามชอบเลยนะคะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ กราบอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ถือศีลกินเจด้วยนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ รับบุญไปเต็มๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ